เอ่อสวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตาม ช่อง sanguan kullawong ผมพ่อใหญ่เปียกนี่แหละครับ เอาพ้อกันวันที่ อ่าเช้าวันที่สิบสองนะครับพฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้าครับ อ้าวพ่อใหญ่เปียกก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ผู้ติดตาม ท่านผู้ชมหมู่นั่นแหละ ทั้งในประเทศ นอกประเทศ ที่เป็นกำลังใจ ให้พ่อใหญ่เปียกด้วยดีเสมอมาครับ เอามื้อนี้ครับพ่อใหญ่เปียกสิมา นำเสนอนะครับ เรื่อง ขอนะครับ ขอให้ เอฟ ซี ที่สนใจ รถไถน้อย เจ้าแลดดง นะครับ ที่อยากเอารถไถนาเดินตามมา ดัดแปลงนะครับ ผมอยากให้ชะลอก่อนนะครับเด้อนะครับ อยากให้ชะลอจัก สองปีสามปีก่อน เพราะว่าอย่างครับ เดี๋ยวนี้นี่ นะ ผมไปซ้อมนะครับไปซ้อมปั๊มไฮดรอลิกนี่ครับนี่ นี่ไปซ้อมไปเปลี่ยนปั๊มไฮดรอลิก น้ำพญายสร้างหลวงล่ะครับ ปรากฏว่า รถไถน้อยนะครับ อ่า แล้วก็รถไถเดินตาม มาดัดแปลงเป็นรถไถน้อยนี่ มักหลายเลยครับ นะมักหลาย แล้วก็รถพวกเสือภูเขาหมู่นั่นก็หลายคัน นะ เฮ็ดบ่ทันเนี่ยครับ เฮ็ดบ่ทัน นะ พญายสร้างหลวงนี่เฮ็ดบ่ทัน บาดนี้สิ่งที่ตามมาก็คือมันซา มันได้ซาครับ หาเราคนปีกว่าสองปีแล้วยังทันได้อยู่ครับ นะ เอาไปเอามาเนี่ย มันสิก็เป็นการ บ่เข้าใจกัน นะครับบ่เข้าใจกัน นะเป็นการผิดนัด เป็นการ ทำนอง ผิดนัดผิดนัดดูๆก็คือ คือตัว นะครับ คือตัว ผิดดูก็คือตัวนั่นแหละครับ นะ คือจังสิถือตัวถือต้ม นะครับเพราะว่ามันน่านได้ มันส่งผลไปฮอดใส่ละ ฮอดครอบครัวพุ่นละครับฮอดลูกฮอดเมียพุ่นละจม นะ ทางที่ดีครับเดี๋ยวนี้ตัดปัญหาก่อนครับ ตัดปัญหาจากสองสามปีก่อนอันสนใจ นะครับ อันสนใจก็รออีกอันมักเจ้าแลดดงก็รออีกจากสองสามปีค่อยเอารถไถมาเด้อครับเด้อเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันแน่น แน่นอ้างอีหลีเฮ็ดบ่ทันแล้วก็ผิดนัด ผู้เอามาต้นดวงกับท่านได้ได้อยู่ท่านได้มากท่านได้เฮ็ดอยู่ก็หลายอยู่ นะครับ ให้เข้าใจตามนี้เด้อครับเด้อ นะ เอฟ ซี พ่อใหญ่เปียก อยากได้รถไถน้อยนั่งขับเจ้าแลดดงนะครับ อันสิเอารถไถเดินตามมาเฮ็ดก็ขอให้ชะลอก่อนครับ จักสองสามปีพอละ นะครับให้มันเบาบางก่อน อ่า อันสิเอามาก็ต้อง เฮ็ดสัญญากันก่อนครับมาขอสัญญา มีสัญญาบ่ อันบ่มีสัญญา ก็อย่าเอามาเฮ็ดครับอย่าเอามาเฮ็ด มันสิเจอปัญหาอีกคือเก่าก็คือ การผิดนัด ผิดนัดดูๆก็คือ มันก็ยังตัวกัน นะครับ ลูกเมียเฮาก็จม จมเบิดทุกคนเลยล่ะครับลูกเมียอันเงินออกถุงแล้ว นะครับ ให้เข้าใจตามนี้เด้อครับเด้อ เอฟ ซี พ่อใหญ่เปียกนะครับที่เบิ้งรถไถน้อยนั่งขับเจ้าแลดโดง สนใจ ให้ชะลอก่อนเด้อครับเด้อ ให้ชะลอก่อน นะ อันทั้งอื่นได้ไว้ ก็ให้เบิ้งให้ไปเฮ็ดทางอื่นก่อนครับช่วงนี้ มันสิผิดนัดครับ ผิดคำเว้า นะครับ เมื่อผิดคำเว้ามันก็คือตัว นะครับ อ่ามันได้ซ่า ผิดดูต่อดูก็คือยังตัวกัน นะครับ นะ ตามนี้นะครับเด้อ จากพ่อใหญ่เปียกครับขอบคุณครับสวัสดีครับ